สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้พักเรื่องหลอนๆนะคะ มาเล่าเรื่องชีวิตวัยเด็กให้รับฟังค่ะ ณาเกิดที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี อายุขณะนั้นประมาณ 5 ขวบค่ะ บ้านอยู่กลางป่า หลังเดียวโดดๆ อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านค่ะ ที่ข้างบ้านล้อมรอบไปด้วยป่าค่ะ บ้านที่อยู่ชื่อบ้านมอมะเกลือค่ะ ทุกวันพ่อแม่และพี่จะออกไปทำงานในไร่ ณาเป็นลูกคนสุดท้อง อายุน้อยกว่าพี่ๆค่ะ แม่ชอบให้ณาอยู่เฝ้าบ้าน ก็คงคิดว่าณาจะไม่ซนค่ะ มีสุนัขอยู่ด้วย1ตัว ที่บ้านขณะนั้นณาจำได้ว่ามีต้นมะม่วงอยู่เรียงราย ประมาณ 6 ต้นค่ะ ต่อมาก็เป็นต้นมะขาม 3 ต้น ต้นมะรุม 2 ต้น ณาอยู่บ้านคนเดียว ไม่ทราบจะทำอะไรค่ะ ก็เปิดหนังสือดูบ้าง ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าโรงเรียน ก็ได้แต่เปิดดู แล้วก็ออกมาข้างนอกค่ะ มาโหนกิ่งมะม่วง โยนตัวไปมาสนุกค่ะ โหนไปโหนมาจนเหนื่อยค่ะ พักแล้วก็ปีนขึ้นต้นมะม่วง ไปนั่งอยู่ตรงกิ่งใหญ่ๆ นั่งนานจนพอใจก็ลงมาค่ะ แล้วก็ไปปีนต้นใหม่ ก็เลือกต้นที่ไม่สูงเกินไปค่ะ จากนั้นก็มาขึ้นต้นมะขาม ณาคิดว่าณาซนค่ะ ที่ชอบปีนป่าย ผู้ใหญ่ไม่อยู่ชอบปีนต้นไม้ค่ะ ปีนต้นมะขาม ณาก็ไม่กล้าเก็บฝักมะขามค่ะ เพราะกลัวตก ก็ปีนขึ้นไปนั่งอยู่เฉยๆ และณาจะกลัวเสียงเครื่องบินมากค่ะ ถ้าได้ยินเสียงเครื่องบินมา ณาจะปีนขึ้นบนต้นไม้ค่ะ แล้วก็นั่งอยู่บนต้นไม้จนสบายใจดีแล้วถึงจะลงมาค่ะ แม่ทำไร่ข้าวโพด และปลูกละหุ่ง ปลูกฟักทองแล้วก็ปลูกแตงไทยด้วยค่ะ ณาชอบไปขึ้นต้นละหุ่ง ทำให้ต้นละหุ่ง แล้วแม่ก็บ่นอยู่เรื่อยๆค่ะ มีอยู่วันหนึ่ง แม่ก็ปล่อยให้ณาอยู่บ้านตามปกติ ณาก็ปีนต้นมะม่วง โหนกิ่งมะม่วงเช่นเคยค่ะ และณาก็เดินลงไปเรื่อยๆ ที่ณาเดินลงไปนั้น มีลำธารและมีบ่อ วันนั้นณาเล่นเหนื่อย และร้อนก็เดินไปที่ลำธาร แต่ยังไม่ได้ลงไปในน้ำค่ะ พอมองเห็นต้นมะตูม มะตูมมีลูกดกมากค่ะ ณาปีนขึ้นต้นมะตูมอีกค่ะ ไปนั่งอยู่บนกิ่งมะตูม กิ่งใหญ่ สักพักก็ลงมาค่ะ ใต้ต้นมะตูม จะเห็นลูกมะตูมหล่นอยู่เต็มไปหมดค่ะ และแถวนั้นแม่ก็ได้ปลูกแตงโมไว้ด้วยค่ะ ณาร้อนจัดณาก็ได้ลงเล่นน้ำในลำธารที่ไหล เย็นชุ่มฉ่ำ ณาก็ไม่ทราบหรอกนะคะ ว่าตรงไหนลึกหรือตื้น แค่ร้อนและอยากเล่นก็เลยเดินลงไปเล่นค่ะ จากนั้นณาก็เดินไปที่ต้นมะตูม แล้วเก็บลูกมะตูมกลับบ้านด้วยค่ะ ด้วยความที่เป็นเด็กก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามะตูมกินได้หรือเปล่าค่ะ เพียงแต่เก็บไปวางไว้เฉยๆค่ะ พอกลับมาถึงบ้าน แม่และพ่อกับพี่ๆก็ยังไม่กลับมา จึงปีนกิ่งมะม่วงอีกรอบค่ะ เย็นวันนั้นแม่เลิกงานค่ำแม่พานามาที่บ่อเพื่อจะอาบน้ำให้ค่ะ เวลาขณะนั้นตะวันตกดินมืดสลัว แล้วก็ได้ยินเสียงตูมในน้ำค่ะ ณาตกใจวิ่งมากอดแม่ แม่กอดปลอบใจค่ะ แม่บอกว่าอย่าตกใจลูก และณาก็ได้ยินเสียงเหมือนเด็กทารกร้องค่ะ เสียงอูแวอูแว ณาก็เพิ่มความกลัว แม่บอกว่าเสียงนั้นคือเสียงนกค่ะ สมัยก่อนการบ่มกล้วยของแม่ก็ไม่เหมือนใครค่ะ ถ้าอยากให้กล้วยสุกเร็ว แม่ขุดหลุมลึกๆ โกยดินออกให้เป็นกลวงข้างในค่ะ จากนั้นนำเครือกล้วยเข้าไปวาง ใช้แผ่นสังกะสี ปิดทับด้านบน ไม่กี่วันกล้วยก็สุกค่ะ เรื่องวัยเด็กวัยซน ซึ่งณาก็ซนมาก ถ้าเป็นเด็กบางคนก็น่าจะจมน้ำแน่นอนนะ เพราะแอบไปเล่นน้ำ ณามาคิดได้ตอนโตแปลกใจตัวเองเหมือนกันค่ะ รอดมาได้ และปีนต้นไม้แต่ละครั้งก็ไม่ตกต้นไม้เลยค่ะ เป็นเด็กบางคนต้องแข้งขาหักแน่นอนค่ะ เพราะความซน เรื่องความซนในวัยเด็กณาก็ได้จบลงแล้วนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ